มาครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอาบรรยากาศสบายๆครับนี่ทั้งสองช่องเลย
อ้าว ทักทายทั้งสองช่องเลยบาน
ครับ ครับผมพี่น้องทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดแล้วก็ทางช่องนะครับ
ศรีจันทร์ Channel
ครับผม
ครับ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาครับ
เบิ่งที่ล่ะครับพี่น้องเบิ่งความ
บ่ท่านในฮอดมือพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นมาก่อน
อลังการ อ่า
เพิ่นมาก่อนเพิ่นสิมาเตรียมความพร้อมในการ
มาให้กำลังใจ
ครับผม
มาเตรียมความพร้อมเรื่องดนตรีเรื่องเพลงเรื่องกลอนลำ เพราะว่ามันสิได้ไหลลื่นเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมครับผม
สิได้ไหลลื่นมันสิได้ม่วนมันสิบ่ได้สะดุด
เพื่อความลงโต
ครับเพื่อความลงโตมาซ้อมมาทำความเข้าใจกับทีมงานอาจารย์ดนตรีครับทีมงานเด่นทีมงานระบบแสงสีเสียงเฮาเพื่อเป็นเพื่อเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ แมนครับ
เพื่อเป็นเนื้อเนื้อเดียวกัน
มา มาคิดเบิ่งคักๆครับพี่น้อง หมอลำซิ่งกับบ่บ่แม่นธรรมดาอันนี้คือลำซิ่งนี่ไม่ใช่ธรรมดาหมอลำเพิ่นกับบ่แม่นธรรมดา
ครับ ครับ
คันเอามาผสมผสานกัน
เนาะ
ด้วยคนที่นำเสนอกับเป็นนะครับผู้ที่นำเสนอระดับอยู่แล้วผมว่านี่ พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังนี่หมอลำ
คุ้มค่าเนาะอ้ายเนาะผมว่าเนาะพี่พี่น้องผู้ซื้อบัตรทั้งซื้อบัตรทั้งไลฟ์สด
ร้อยสิบเก้าบาท
เออ
นะครับทางไลฟ์สดร้อยสิบเก้าบาทครับ
ครับ แล้วก็ผู้มานั่งฟังอยู่เวทีหน้าเวทีจริงๆ
เพิ่นสิได้นั่งฟังบ่ล่ะครับ
ม่วนสิยืนฟ้อนบ่
<laughs> พี่น้องผมว่าพี่น้องบ่ได้นั่งฟังเนี่ยแน่นอนครับ
ฟ้อนลำซิ่งกับลำเพลินปะทะกันเนาะ
ป๊าดคือสิโจะโยนๆเฮาๆ
ผมคิดเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็เป็นตาม่วนเนาะเป็นตาม่วน
ครับผม เว้า
คัน
เว้าไว้ข้างต้น ตอนช่วงแม่พรสัมภาษณ์เนาะ
ครับ
ผมบอกกันมานำรถเด้ เฮาคิดพอดคิดคอนเทนต์จังไดจะให้พี่ศรีจันทร์ มีบทบาทในการแสดงสไตล์ลำเพลิน เฮ็ดวิธีใด
อืม
บนเวทีลำเพลินบ่ต้องบ่ต้องว่าลำซิ่งอย่างเดียวพี่น้อง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่านี่สมมุติว่าให้พี่ศรีจันทร์นี่ ลำเป็นใส่ชุดเพชรคือกันล่ะครับ
ใส่ชุดเพชรป๊า
เป็นจังไดเหรอ
ด
คิดคิดคิดจักเที่ยบ่เคยคิดบ่พี่น้องพี่น้องฟังเอา
คิดคิด โอ้ผมบ่ทันได้ใส่ชุดลำเพลินชุดเพชรจักเทื่อเดะอ้าย
ครับ แม่นบ่
แต่ว่าคันมีโอกาส ครั้งหนึ่งยังยังเลย
เคยบ่ครับเคยบ่ ขออนุญาตครับ
คันคันมีมีโอกาสได้ใส่คือสิเข้าท่าอยู่เดะครับ
อืม ผมว่ามันบ่เกินดอกโอกาสมีอยู่แล้วครับตอนนี้มีแล้วมาฮอดมาถึงต้องมีโอกาสครับ
เนาะ ครับ มีโอกาสมีโอกาสเพิ่นให้เกียรติใส่ชุดลำเพลินของเพิ่นใส่ชุดเพชรงามๆครับ
ครับ
เนาะ
ลองลำเพิ่นก่อนเฮาๆโยนๆโอ้ยคือสิ
เนาะจักสองสามกลอนฟ้อนยาวๆ
คันสิเป็น ลำใส่ชุดเพชรแต่เขาคันคันว่าใส่ชุดเพชรส่วนมากเป็นพระเอกเลยเด้
ฮ้วยได้เป็นพระเอกพร้อมก็โอ้
<laughs> โอ้คือสิคือสิโพดเนาะ
คือสิโพดอยู่เดะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อในภาพมุมกล้องครับ เพชรลำเพลิน
คือว่า
อ่ะถือว่าเป็นน้องใหม่เพิ่งเปิดตัวมาบ่โดนแต่ว่าฟอร์ม
ครับผม
ฟอร์มหลังนะครับ ฟอร์มหลังหมายถึงว่าเบื้องหลังการทำงานและก็รูปแบบเวทีระบบแสงสีเสียงนี่ไม่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องครับ
ครับ ตอนนี้
เทียบเท่าวงเบอร์ต้นๆของประเทศเลยผมบอกว่าสั่นเพราะว่าที่เป็นระบบเครื่องเสียงเวทีนี่มันที่เพิ่นจัดมาเต็มเลยเด้อครับ
ครับผมครับผม
แบบบ่หวงคันแม่นกว
เครื่องเครื่องเสียงกันตัวนี้ก็ลงชุดใหม่ครับ
เอิ้น
อาไม่เจอชุดใหม่เลยของวงโดยตรง
อ่าไม่เจอชุดใหม่
ครับแล้วก็เวทีระบบแสงสีเสียงก็เต็มรูปแบบเลย
ซับเบสจักจักใบครับ
ก็ใส่ใส่ตอนนี้ก็หางละยี่สิบสี่ใบครับ
ข้างละ ข้างละยี่สิบสี่ใบ
ครับแล้วก็
ตำหัวใจกระเทยตุ่มๆครับ
<laughs> ฟังฟังเศร้าเอาพี่น้องฟังเศร้าเอาม่วนบ่ม่วนก็ผู้ที่นำเสนอดีแล้วมาพอเครื่องเสียงอีกระดับหนึ่งก็ผมว่านี่
ครับ โอ้ยไม่เจอคาง
น่าติดตาม
ซับเบสข้างละยี่สิบสี่ใบบ่ธรรมดาเด้ครับ
ไม่เยี่ยมองของปีนี้เลยครับ ตัวไม่ล่าสุดของอเมเจอร์พร้อมนี่ที่ที่ลงมาใหม่นะครับ
ครับ ยืนยันการันตีจากผู้บริหารทางเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ
ครับผม
ว่าอุปกรณ์ไม่ธรรมดา มีแต่ของใหม่ มีแต่ของดีๆ เลือกสรรสิ่งดีๆ มาให้พี่น้องได้ฟังกันฟังพี่น้องฟังแซ่บๆพี่น้องพี่น้องฟังสบายหูสบายหูฟังไกลก็บ่หนวกหู
ครับ ครับ
ฟังไกลก็ได้ยินชัด นี่ครับคือระบบแสงสีเสียง
พี่น้องต้องมาพิสูจน์ครับ
ครับ
พี่น้องอยากเห็นเนื่องขันมาบ่ได้พี่น้องทักมาทางเพจเพชรลำเพลินครับ เขากลุ่มมาเลยนะครับ
อืม
พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังทางช่องนะครับสีจันทร์
ครับ
Channel
ครับ
นะครับ
ฝากเบอร์เลยอ้ายเฮาครับ
นะครับขออนุญาตบาดคำเด้อนะครับถือว่าทักทายกันเป็นเทื่อแรกแล้วก็มาร่วมมาร่วมงานกับไอ้ายกับพ่อกันดูอยู่ดอก
ฝากเบอร์อ้ายเลยครับ ครับ จริงจริงจริงหูจักกันทักทายกันแต่แมนแมนครับ
รู้จักกันมาหลายปีแล้ว
แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ร่วมงานกันเนาะอ้ายเนาะ
แมนครับ คิดฮอดคิดถึง
ถือว่าเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสละกันวิกฤตอ่าโควิดเนาะอ้ายเนาะ
แมนครับ ผมต่อสายตรงกับอ้ายเล่าเลย
ครับ
ว่ามาซอยน้องซอยนุ่งแหน่หมอลำเฮา
ครับ
อ่ากำลังก่อร่างสร้างตัวมาซอยขับเคลื่อน
มาสร้างสรรค์ผลงาน
มาสร้างสรรค์ซอยกัน
ซอยกัน
นี่ครับถือว่ากะได้จังหวะและก็ได้คิวพอดีก็สิมีคิวมื้ออื่นอยู่ที่อ่าขออนุญาตแจ้งคิวก่อนเนาะ
ครับ ให้แจ้งคิวเลยครับ
มื้ออื่นอยู่บ้านดานครับบ้านดานตำบลอ่าสางปีอำเภอราศีสไลจังหวัดจังหวัดศรีสะเกษครับ
สางปี เพื่อราศีสไลด์ อาศรีสะเกษนะครับ
และก็ในวันที่สิบสี่อีก
สิบสี่อีกสนามหนึ่ง
อยู่อยู่ที่บ้านบ้านแม่พรเลยครับบ้านโพนงามบ้านเกิดเพิ่น
บ้านโพนงาม
ตำบลโพนงาม
โพนงาม
อำเภอกำมะลาไสย
กำมะลาไสย
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับแถวบ้าน
กาฬสินธุ์
พี่ไหมไทย
เลยเลยบ้านไหมไปหน่อยหนึ่ง
แม่นครับโซนเดียวกัน
ครับ
และก็ช่วงปลายเดือนนะครับช่วงปลายเดือนก็อยู่ที่ยี่สิบเจ็ด
อืม ปลายเดือน
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบทั่วกทมและปริมณฑล
ครับเบิ่งเลิกเบิ่งใช่แล้วฟ้าเปิดในช่วงนั้นบ่มีพายุบ่มีหยัง
นะครับ ครับ
นะครับฟ้าเปิดเดือนแจ้งฟ้าใสไปพ้อกันทุกๆสนามเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นั้นฝากเบอร์โทรนี่อ้ายครับฝากเบอร์โทรอ้ายนั่นล่ะติดต่อ
ได้ครับ เอา จังไดช่วงท้ายนี่กะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นนะครับพี่น้องที่กำลังรับชมทางช่องนะครับซีจัน Channel และก็
ครับ
ทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับฝากเบอร์โทรให้อ้ายเล่าหรือพี่น้องแฟนคลับ
นั่นแหละครับพี่น้อง
ทางพี่ซีจันเด้อ
ติดต่อการต่องานอยากได้
ครับแมนครับ
เพชรลำเพลินไปฉลองการฉลองงาน อ่างานใหญ่ๆงานสำคัญก็เอาหมอลำวงใหญ่ไปลงนะครับ
แมนครับ เพื่อเป็นดอกไม้ประดับในงานเป็นแนวเสียบแนวงานครับ
ครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดได้โดยตรงครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า
นี่
ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับติดต่อได้โดยตรง
ครับ หรือพี่น้องทั้งฝั่งอุบลยโสธรศรีเกียรติอำนาจเจริญใกล้ๆศรีจันทร์กระโทรเข้าเบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า บ่ได้บวกได้เพิ่มมีหยังครับ ราคาเดียวกันเป๊ะ
แม่นครับ คุยกันได้ครับ
อ่าคุยกันได้ครับ
มีเพชรลำเพลินพี่น้องอยากได้พี่ซีจันไปนำ
ครับ
ต่อสายได้โดยตรงเลยทั้งสองท่าน
เพิ่นแถมศรีจันทร์ฟรีเด้ครับพี่น้องครับจ้างเพชรลำเพลินแถมศรีจันทร์ฟรีเด้
นะครับ เดี๋ยวนี้ผมเบิ่งคิวไว้แล้ว
<laughs>
ถ้าพี่น้องถึกอกถึกใจในเดือนหน้าครับ คิวยังยังมีอีกเยอะ
ครับ
ที่ไปสร้างสีสันบนเวทีอยากมาร่วมขับเคลื่อนนะครับความมวลซืนให้พี่น้องได้เบิ่งด้านหน้าเวทีสไตล์
ครับ
ซิ่งเสด็จโจโจ
เห็นผล
โอ้
ผมเห็นฉากเห็นเวทีแล้วก็โอ้อดซ่อนน้ำครับอดซ่อนน้ำนี่ขนาด
ให้ให้สมบูรณ์แบบก่อนครับเดี๋ยวให้สมบูรณ์แบบก่อน
ครับ ขึ้นไฟบ่ทันแล้วได้ครับพี่น้องกำลังขึ้นโค้งไฟโค้งหยัง
ครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งเรียบร้อย
ฮะ เดี๋ยวกล่องเฮาเขามาใกล้ๆป้ายใกล้นิดนิดนึงครับ
มาครับมามา อันนี้หนึ่งครับ
จังจังจังปิดคลิปนี้เนาะ
ครับผมนี่ครับไปตรงซื้อหมอลำเพชรลำเพลินนี่ครับกำลังข่าวอยู่
เบิ่งตี้ครับพี่น้องครับ
แต่ก่อนก็เคย
โคมไฟใหญ่มาตรฐานขึ้นข้านนา
ผมใส่ทัดสองตัวนี่ทัดหน้าทัดหลังเพราะว่าทัดหลังผมใส่ไฟบีม
อืม ครับ
ครับอ่าคือหัวหน้าผู้นำทีมงานคือพรพิรดี
ครับ ครับ
ตัวหน้าก็จะใส่เป็นไฟส่องสว่าง
ผมเห็นตั้งแต่ในรูปโปรไฟล์เนาะเห็นเห็นเห็นเวทีรูปแบบเวทีในโปรไฟล์อู้
ครับ เวทีใหญ่สิบสองห้องครับมาตรฐานแล้วก็
ตัว ครับ
ชั้นมาตรฐานหมอลำนะครับทั่วไปหมอลำวงใหญ่
อ่า ว่าเรื่องต่อก่อนวงใหญ่เลยล่ะว่าไง
ครับ อ่า
มีความมาตรฐานในระบบเครื่องเสียงเวที
ครับ
นะครับระบบแสงสีเสียงบนตรงห่วงครับพี่น้องครับ
ให้พี่น้องมาพิสูจน์เอาครับพี่น้องจังจิตถึกอกถึกใจซ้ำใดกะก็บ่ได้ว่าการันตีอะไรแต่ว่า
ครับ มาให้กำลังใจกันตัวครับพี่น้องครับ
ครับผม ขอแห้งศรัทธาครับผม
ครับมาให้กำลังใจกันมาสั่งมาเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการนะครับพี่น้องได้มาเบิ่งแล้วผู้บ่ได้เบิ่งก็สิได้บอกต่อๆกันไปอ่ะสุดท้ายคลิปนี้ปิดไว้ซ้ำนี้สักวันคลิปนี้
ครับ
เดี๋ยวสิได้เบิ่งอ่ารูปแบบเต็มเวทีในคลิปแสดงสดเนาะ
แมนครับหรือในอีกบรรยากาศช่วงที่พี่ซีจันขึ้นนะครับเศร้าเช็คนะครับบนเวที
ใน ครับ อ้าวจังสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว แมนครับเอาขอบคุณพี่น้อง
อ่า อ้าวขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ
หลายๆครับขอบคุณครับโชคดีไม่ใช่ครับสวัสดีครับ